ส่องภาพหวานนิวเคลียร์กับหนุ่มรุ่นน้องฉลองวันเกิดด้วยกันปีแรก สถานะโสดแต่ไม่สนิทสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งนิวเคลียร์หรรษา หลังจากที่ก่อนหน้านี้ออกมายอมรับว่าเปิดใจคุยกับหนุ่มรุ่นน้องที่อายุน้อยกว่า เจ็ด ปี และก่อนหน้านี้ทั้งคู่เพิ่งกลับมาจากทริปไปเที่ยวประเทศอังกฤษด้วยกัน โดยล่าสุดในงานปาร์ตี้วันเกิด สามสิบสาม ปีของนิวเคลียร์ นอกจากจะเห็นภาพครอบครัวพร้อมหน้าดีเจเพชรจ้าและน้องไทก้าลูกชายแล้ว ไม่พลาดว่างานปาร์ตี้วันเกิดของนิวเคลียร์ก็มีหนุ่มรุ่นน้องคนดังกล่าว มาร่วมงานด้วย พร้อมกับฝ่ายชายที่ได้โพสต์ภาพคู่น่ารักน่ารักกับนิวเคลียร์ลงอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นว่า Happy Birthday all the best wish stay cool stay nice stay pretty and stay humble as you always are have a great year และนิวเคลียร์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า thank you นะคะ เรียกว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูเหมือนจะชัดเจนมากขึ้น แอบหวานเบาๆอยู่นะจ้านิวเคลียร์ ขอขอบคุณภาพนิวเคลียร์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ